อืม สปีดมันยัง
ເຂົ້າເບິ່ງດູ ເຂົ້າເບິ່ງດູ ມັນຊັດຢູ່
บ่ได้
ເຂົ້າເบิ่ງດູ ມັນຄົມຊັດຢູ່
ຮະ
ເຂົ້າເบิ่ງດູ ຄົມຊັดຢູ່ບໍ່ ແລ້ວເຮົາລອງມາສະຕຣີມ
ເຮັດກັນໄງ
อืม สบายเลย
ເອີ ໂອ້
นี่ได้ยังโอ้สปีด
ຕ້ອງສະໝັກແອັບນັ້ນແຫຼະ ເສຍເງິນ ແລ້ວກໍຕ້ອງມີລູກເຫຼືອ.
อืม อืม กูเกิดมาใหม่ เติมความเร็วก่อน เติมความเร็ว อืม ได้ละ
มากันแล้ว
มาแล้ว แต่ละวันก็เป็นที่ห้อง
โอ้โห
มาก็บ่เห็นนะ
มาก ต้องไปทางเมืองข้ามรอบ
อยู่ข้าง
ฮะ บอต้องไปทางเมือง
ใช่แล้วล่ะ
อย่าง
บ่ได้อีกสามดอกมาลาดมันค่ะ
มันนั้น มาลาดมันตายหมดเลย
อยู่ห้องเลย
เออส่วนนอก
เออ ก็ทางนอก ตรงนอกสองแล้วค่ะทางในห้องอันนึง อ๋อยัง คือว่าใส่ละเนาะ โดย
ใส่หมดเลย
ได้หลายเหลือแต่สาม
เออแต่ข้ามรอบหาใจน้ำแต่งมันหนึ่งสองสาม สองสามสี่ ห้า แปดสี่ห้า ฮะ
สองหนึ่งสองสามสามสามแล้วกัน
ทั้งหมดสอง
อืมมันที่ดอย
สาม
เอาเอาเยอะ
เอาไปใส่เลย
ไปใกล้ ไม่ใกล้ อ่า
มันมีหัวคือเก้า
ๆอะไร
มันเสียหัวเลยนี่
มีเรากิน
แจ้งอยู่ที่ใส่
แกงแกงทอด
ตาเตะ
ยังบ่รู้สึกอยากนะเพราะเราหาก็กินหว่างเก้าโมงกินข้าว กินหว่างเก้าโมงแลง
ขนมห้องไหน
เป็น
ห้อง
ห้องปรุงแกง
มีการพากย์เสียงใส่อีกนะ
อืม
โอ้ยเรายังบ่ทันได้เรคคอร์ด โอ๊ยอย่าเผยเอาเอาหน้าแข็งนะ
เป็นข้าทำงานง่ายๆนะครับ เกิดอัตตกิริยา เก้า ก็เป็นน้อย
อืม อืมไป
อืม อืม
อืม
ยังไม่ได้กินเลย
กินบ่ได้มัน จักจักนาที
สิบปลายนาที อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อ
โอ้ใช้เวลาบ่โดน
สองอาทิตย์
โอ้ยมีรายเดือนก็ไม่ได้กิน ที่ลงแดดรู้จัก
มีผู้สาวเลยดิ กี่เดือน
คือเคาน์เตอร์เนาะ
แรงไปเตะบานไปพักผ่อน รับสุขกีฬาเตะบาน
บอกไปเตะบาลแล้วกัน
เตะบานแล้วมาเลย ไอ้เพื่อนไปนั่งกินเบียร์กันเลย
ใช้งานค้าง ค้างการงาน เราใช้ตามในหนึ่งจุดหก
เย็นก่อน
ดอกมุ่นนะ
หนาว
เย็นจน
เย็นอะไรอ่ะเย็นจน
นะ ทางนี้เป็นทางนี้
อยู่หันจนแบบ
เออ
นั่งหัวนี่คือแตก
เชิงเลยอ่ะ
เราก็เลือกวัดเรื่องจังเนาะว่าสีย้ายไปเส้นทางนั้น
ให้มันพัด
มันเนี่ย มันอาจจะใช่แต่ย้ายติดตอน
เลยไปบ้านแก้วก่อน
นอนทางตาเออยู่
บอกกันไป
แห้งกับป้า
แต่มัน
ไปอื้อกระบาบเราโอ้
ยังงง
ยืนอยู่ลบวิทย์แล้วนะลบเกี่ยวกับวิทย์เลยเป็นลบ
ที่มันได้หายตัวไปแล้วมันว้า
ด้วย
แบบมันมาแล้วก็โพสหายตัวมันกระถูก พัน
เมื่อจุดเขาออกนะ
นั่นหลาย
ไป
เอ่อ
เดือนอ่ะเดือน แล้วแมวไปแล้วแมว
อ๋อแต่ไม่เอามัน
เป็นนี่
โอ้ ห้าสิบ
เงินเต็งอย่างใหญ่รถ มา ตัวไลท์
อีโก้ไลท์
โอ้ยยัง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 ละอะไรอยู่
เบื่อเงินด้วย
ยังไล่อยู่
ยูใช้ยูทูบเหรอ
YouTube YouTube Amazon Studio ดึงมา
ใช้ใช้อะไร
นี่ครับวิดีโอวิดีโอ
อันนี้เหรอ
ชัดเจนอยู่
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เก่งฮะ
คมชัดอยู่ว่าคมชัดอยู่ เดี๋ยวจะเล่นลอง
คนเบิ่งหนึ่งคน
ทำงานอยู่มัน
แปลว่าทำงานอยู่ ไอ้แม่เขากดแม่กด
ไม่มันกดเลยมันยังมันมันอะไร กดอยู่
บ่เห็นมันขึ้นว่ากด มันรีเลย์ประมาณสิบวินะ ลง ปาวิกดสนิทเฮาอ่า น่ะเห็นบ่มันดีเลย์ มันดีเลย์ห่างกันประมาณสิบปลายวิถ้าเน็ตเฮา
ลบเกินเจ้าสองเจ้าสี่เจ้าสองค่าบอกค่า
เน็ตเฮาไวนี่สิบวิใช่ก็เบิ่งตามที่เคยเบิ่ง
อีก
เดี๋ยวมันมันสิตัวนี้มันสิไวกว่าเนาะ
สามสองหรือเปล่าเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่สามสองรุมสามแล้วเนี่ยเกินปุยมุ้ย
บ่ เออ
ตายอะดู
เจ้าสองเจ้าสี่
ปลายวิเออ
อะดูดูดู
เอ็น
กูสิเบิ่งมันตายอะดู
โอ้ระดับกูแล้วแตกแน่นอนเจออัดดัดรัวรัว
มันมีเสียง
ไอ้สิครับรออะไร
อากาศกูบ่ย้านดอกคันกูได้ลิง
มันใช้ได้เท่าไหร่วะเบิ่งดูแบบพันฮอดบ่พัน
โตยัง
ลิงไง
เอาคุ้มค่าบ่
นี่
ตั้งละ
โอ้ลิงเรียกว่าลิง
ลิงลิง ไปลิงบ้าลิง
เท่าไหร่
เหลือคิว
เจ็ดร้อยสอง
เกิดเกิดตกเกิดอะไรมา
เจ็ดร้อยเท่านั้นวะ อ๋อ
เอากูอีกแล้วมึงขัดกว่าดำกู
เน็ตมีเสียงเฮาอีก
บัฟ
มาดิตายไม่ได้ทำอะไรกูเลย
เขาว่าก็อยู่ไกลๆก็ได้ยินเลย
กูไม่เข้า
ถ้าปิดไมค์บ่ได้ยินถ้าเสียงอันนี้
มันได้ยินเสียง ในเกมก็มันจะคัก
มันบ่ได้ยินเสียงกันถ้าปิดไมค์
โอ้ถึกลุม
ปิดมันเลย
อืม
เพราะมันสิดูดเสียงตัวนี้ครับ
อย่าบ่เบิ่งแล้วบ่มีคนเบิ่ง
สนับสนุนเด้อ คนเดียวก็เอา
เจออัดดันดวง
แต่อย่างนั้น
มันก็คมดีอยู่เนาะเจ็ดร้อยบาท
ลิงขาอัดดัดกูบ่ได้
อืม
เฮ้ยอย่างนั้นนะ
อิหยังจะได้ อืม เอาข้างนี้
เบิ้ลโฮมว่ะโอ้มันสิตีรอดเว้ย
เดือนที่นี่ อืม แต่เขานั่นน่ะบ่หน้าก็อันนั้นว่าเล็กอยู่บ่
อืม
จุดแก่มันอยู่เท่าใดวะเล็กกับอันนั้น
อืม
ทองคำทองแดง
Song
เล็กที่สินั่งเปื่อยกว่าเนาะ สี่สิบ
มาดิดีกลัวที่ไหนมาดิ เดี๋ยวมาดิอาซัด มาดิน้อง เช็ดตูดมันเลย
เขาเบิ่งแม่เขาเบิ่งแม่ สนับสนุนนะ
โอ้ย ว่าไปนำแม่ว่าตอนนี้นะไอ้เรื่อง
ว่าไงนั่นน่ะ
ยกเลิกแล้วนะเฮ็ดใหม่มันมันบ่ไปบ่มาแล้วหั่นน่ะ จักสิหยังบ่จักอันยากบ่แม่นอันนี้นะที่เอาออมจากอันนั้นมันก็อยู่คนออมจากอันนี้อยู่
อืม มันลดบ่ได้ นั่นน่ะ
ตาย
อ่าใช่
อืม
ไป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 
กินอยู่น้ำยา
ไปได้ไปได้
อ่าอันนั้นนะ
บ่บ่
กินเลย
กิน
กินป่ะ
กินแล้วเหมือน
น่ะ
เออ
ก็อันนั้นนะเราเป็นมันนะ
บ่กิน
มันบ่เสียไม่วันนี้
บ่เข้า
กระโปโดนกูตบไปดี โดนกูตบไปดีโดนตบไปดีโดนตบไปดีน้องโดนตบไปดี
ยอมแพ้เลย
โดนกูตบไปดีโดนกูตบไปดี
อ่า
คือ
ไป
อ่ะสิบเอ็ดโมงยังวะ
โอ้ยรัวเลย
โอ้ยอยากได้เกียรติใหม่ดิ
เอาไปเลยนะ
โอ้บ่แม่นธรรมดาได้ในเกมตัวนี้
มันอยากเกินนะชนะเลยที
อืม พวกโง่สุดกูตก
อ่าเวลาหลานได้เนาะ
คุณขนาดเลยเนี่ย ตกจากเตียงสองฟองบ่เป็นหยัง
กูมันยอมแพ้
มันใส่โดนหลายปีแล้วมันโดกขาดเอาไว้ พอไปห้ามซื้อมือนั้นแล้วรุ่นนี้มันบ่มีเนาะ
เออ
เคสมันเออ
เคสว่ะ มึงบ่หายากจำของกูดอก
ปีกายนี่โอ้เต็มเคสอันนี้
ยาผลิตแล้ว หมดกระดานกับกูบอก ที่เสีย อยากเป็นแฟนแต่ได้เป็นผัวซะงั้น เกินผู้หญิง โอ้น้องกูชวนมึง
เป็นเดรัส เป็นเดรัส
เป็นแน่น
คือ
เป็นแน่น
คนสิบสาม
แรงสบายโท
เอ้ามันเห็นทางกล่อง
ฮะ
มันไม่เอาโปรปะ
เออ โอ้มันเห็นโอ้มัน เห็นกล่องเหรอ
ฝากที่
ยัง
มันมีมันมีหลายเลย
ตัวหนึ่งแฟดดี
ไอ้ตัวว่า
บ่ อินฟินิต
เอา
น่าจะ ได้ยิน
เอาไปยัง
เอาเหรอ
หากได้ยินนะ
อีพีนี้แรมเท่าไหร่นะ
โทรศัพท์รุ่นนี้เลย
แรมแปด
เหรอ เออ
สตอรี่ร้อยสามแปด
ประมาณสายเกมมิ่งเหรอ
แล้ว
กะเกมโบคะ
สายเกมมิ่งที่โทรศัพท์รุ่น
สายพังเพลง สายพังเพลง
เกมครับ มีสองลำโพง
ตัวนี้
ลำโพงกู ประมาณสี่ห้าพัน ซื้อสองปี
เออ
นี่มาแต่ไทยมาไทยมี
มีคนทางขายอะไรอีกที
อืมไทยก็เริ่มมีละเริ่มมี
ไทย ไทยเนาะ
ไทยจีนจีน
เคยคิดแต่ไทยจีนไทย
เละไทย
อีพีเล็กอยู่ไหน แม่จะแบบไหน
ไทยที่
อินฟินิกนะ
จะมาแต่ไทยอินฟินิ
นี่มาแต่ไทย
บริษัทเดิมเดิมเดิมบริษัทได้ผลิตอ่ะบริษัทผลิต
การเล่นม้วน สองปีแล้วก็ยังอยู่
อย่าบอกว่าไทยจำกัด
โอ้ย
เฮ้ยนานะ
นะฮะ
นานะ
โตกระปู นะครับก็คุย เมฆกันนะ ไอ้นั่นนะกันแล้ว เป็นแฟนแต่ได้เป็นผัวซะงั้น เกินผู้หญิง เม็ดสองฮะ อลูกากับสมุนชนะเดี๋ยวกูแบกเอง โอ้มาเลยแบก กูสิได้ลินอย่างวะน่าจะแท่งในบนจากทรง <laughs> เฮ้ยมึงเลือกดูบักกระโปงให้มันเล่นนักสู้กันนะเดี๋ยวกูจะให้มึง เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อใจกูบอกกูดึงแม่นนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอ้โหดูถูกฝีมือ เอามึงนักสู้มาบัก